มีหมูผลมาดีน้ำเป็นตะม่วนยีร๊อกโบเป็ดตะย่านปลาในร๊อกนี่ยสบายดีเด้อน้องล่ะโดยซื้อจากไดนบบเคยเห็นหน้าเห็นตาแต่ดนนันี้ฮะน้องเนงเป็นหมูกับน้องกิ่งเขาเคียนห้องเดียวกันร้านมเจ้ามอซองเมื่อก่อนคือว่าบเคอยเห็นมาหลิดน้ำกันร้านเเ็ดหี่ยยซอพบ้านเจ้าอยู่ไก่บ่อ ออกมาอยู่น้ำหนีโดนดะเบ้อน้ววานใดๆทีขาปี่าปีหนึ่งแล้วเมื่อก่อนอยู่ช้ยฉานองหละเมื่อก่อนนะนะอยู่กระท่อมแบบนี้แหลอยู่กระท่อมแบบนี้แต่ก่อนแต่ก่อนเจ้าสิมาอยู่พี่เด้ยค่ะอยู่อยู่ช้แต่เมื่อก่อนอยู่หลักสิบเอ็ดอยู่หลักสิบเอดเพชรจังไดจังไดมาอยู่พี่บ่านี้หายเป็นซอย ตอนนี้ได้เฮือนหลังใหญ่เป็นของตัวเองแล้วเนาะดีใจน้ำเด้อะเาสบายดีสบายดีอยู่ก so ับผู้ใดด้มันนี่น้องกินกรับน่องครับน้องแม่นผู้ใดมาดินนํำคือว่ามีผู้บุคอลเ็น่า ซื้อเพิ่นจังไดน้องนิ้งเพื่อนเพิ่นอยู่ไสน่ะเพื่อนเราอยู่ตอนน่ะเพื่อนแม่คุกตอนนะเพื่อนแม่คุกสาเนาะมาเมื่อก่อนคือว่าโบเห็นมะลิน้ำกันกกอยู่โรงเย็นเดียวกันครับน้องครูปะเนาะไปเียนน้ำกัดพี่น้องเอ้เพื่อนเจ้าคือหลังใหญ่แท้บอกมีมีเอื้อยอ้ายลา โอ้ยช่ไลาใอไนี่บ้างตาไปดีต้องลาโอ้ตัดี่ดวหลังใหญ่ใหญ่ลิ้มายลเพล่นหลังให่ใหญ่หลังใหญ่ขนาดเนาะิมนี่ยใหมพอแม่ไปทั้งได้มือหนีน่องละพอแม่ไปเห็ดเบี้ไปลงห้ามพอไปลงห้ามแม่ดิแม่กับไปนำการกระร ไปลงห้ำซอยกันเนาะโดยจากโมงเพื่นกลับนี่จากโมงบ่บอผู้คือกันแต่ที่ผ่านมานี่ยเพื่นไปนี่เพื่นกลับคำวบ่บ่บางเถื่อไปแต่เท้ากันกลับประมาณสิบสองโมงประมาณสิบสองโมงเนาะกินข้าวกินน้ำกับยังน้องหลามมึอน,นี่กินกับแกงบวบแกงหมักบวบแกงไทยยังนะ แกงใสกระดิ่งหมูโอ้โหอแซ่บได้นะแกงใส่หม้อจะตรวจอบเราวนนี้มันก็ร์เป็นการอาน้ำพ่นขวานโอ้เนาะหมูน้ำพม่เท่าเนาะใส่หมูบวบโอ้มีใส่ปลาให้ขับได้นะแซ่บได้นะเนาะขวานเป็ปลาคอานน้อยอุ้ยเกินน้องคนกับมีแต่พักอิตูพักอิตูเนี่ยพักอิตูลาพักอิตูไทยนี่พักอิตูลาอันนั้นใครได้ลายให้ได้ พักนางตูหรอหือวะบอกอที่คออันน้ำ่อนะคอยังคอนายพักนางตูบอกนางตู้ยตูลาหมดบ่เนี่าวุพอก่อนจะไปชอขบอ่นขอบ่นอ่นอนขอบนขอบ่นขอบอนบ่น้องอนขอ่นอบอ่ขออนอ่นอไนขอน่นขอบอนอ่นนขอบอุ่นอนะ่นนองอน่นงนอนอ,อนนอ เจ้าออกมาอยู่พี่เป็นยังไงหนี่มวนอยู่บ่มวนอยู่บัดนอนนี่นอนอยู่ใช้หนองกิ่งเนี่ยเจ้านะนอนอยู่นี่บ่นอนอยู่นี่บ่ย่านบ่นี่บ่ย่านินี่นอนในหัวน้ำเม่จะคนนอนอะไรก็ตามหลายคนอยู่คนบ่หาคนมีเจ้ามีพ่อเจ้ามีเจ้ามมีแ่ มีน้องกี่คนสามคนอ่ากับพอดีเป็นหกคนเห็นบ่โดยสี่เต็มบหมนไะบ่นนองกินาะสี่อัดชัปปะกระป๋องคุณป้องนอนบ่เอ็น่นเต็มกับ่พอดียังเนาะจังอุ่นบ่อยาวนี่มันหนาวดิเดี๋ยวทั้งน้องหล่ามันเข้าเงียนบ่หล่ามี่เข่าเข่าวะเย็นอมโมระเนี่ยโมสาม hiền cho thằng trái hiền hồng mô đây chị nhà dạ hiền hồng mô chết hiền hồng chết khởi thằng có bài bóc là chợ hiền chụp tên nhà để học dạ dạ tâm, tâm lụa rồi này, này, trốn, này. trong mặt này là xị. คือว่าดูว่ามักแม่แบบเครื่องแบบเครื่องอย่างเห็นเครื่องแบบงามเลยอยากได้อยากใส่เครื่องแบบนี่บอโบแมนเนาะตัวนี้ก็ดีแต่น้องพนมากแบบว่าตำรวจะจับโจนบอหรือว่าจะจับผู้หายเท่านั้นแล้วบ่อยากจับโจนก็ดีถ้าเป็นไปได้นี้จบออกมาแล้วนี้ คนตั้งใจหรือว่าคนาันนี่อยากเป็นตำรวจเนาะตำรวจน้องเออมันก็คิดดีจะได้เจ้าเนาะแตกต่างกันได้กับหลายๆคนจะมีน้องคนนี่แหละที่แบบเรียนแล้วมีตั้งประไมาะไว้น้องไอ้ดียอันนี้ส่วนน้องป้าชินนะพอมึงมีประไมาเนาะเฮียนไปสื่อเทียบเบื้องตำแหน่งเลยบอลนะฮะมึงมีประไม่อย่างมันอย่างกับเฮียนเบืดเนาะ ฝนบัวจ้ากว่าแล้วอยา่างเทียนจุดอะไรอยากเป็นอย่างนาดความหมายเก็บน,น,นั้นคือเขินชาเป็นม,มุ้งเทิงระเบิดลงหลานนี่นะบข้างกระมุงวา,สงสาวนสองสามหมื่นแล้วก็เรียบชองสามหมื่นนี่นี่นะโดยเออไอมาแต่ก่อนเห็นยังเป็นโครงเหล็กอยู่เน,ะนาะเชิญหักกระมงนี่นี่นะงบประมาณก็ค่อยนองอันนี้นะตูซีดบ่ตูซีดเบิร์ดตูซีดเบิร์ดบ่เห็นอันนี้นะโดย ได้ผู้ใหญ่จะดีทางทูชิศเนาะเพื่อนไหนหลังปักใหญ่จักที่แม่จักต้นเสานี่ฮะอ๋อเพื่อนนี่ก็ประมาณสิบหาเมตรก็ได้ฮะตัวเนี่ยเนาะนี่แหละควากว้างบอดีความยาวสิบห้าเมตรนะความยาวควากว้างนี่สิบเมตรนี่ความกว้างหรประมาณสิบเมตรเนาะประมาณสิบกูติศห่าเนาะแล้วพอดีเฮตุต่ออีกบ้านนอกหรือว่าจังไหนี่มือเล็กเต็มเย็นสักมือเล็กเต็มเย็นหรือว่า วันอาทิตย์บุญไม่ได้ไปมื่อไหร่นะบุญในเมื่อไหร่บุญเต้นกันจะเจ้าวันการบุญการเต้นกันเ่ฮู้คือกัน่ฮู้บ่กเลยอ้าวเดี๋ยวมาเจ้าอยู่ใกล้ไม่ได้ไปเล่นบ่กองกำลังทำงานอยู่ไงไม่ได้ไปบ่ไปหาไก่เนาะไก่เติบแต่ว่าเป็นทางออกเนาะเป็นนอย่างบุญบ้านถาดยิงข้างนี่น้องเนาะน้องยิงเป็นแต่อยู่บัดนกดสิบ เดินมาพากันไปเนาะพี่น้องเอ้ยอ,อยู่อยู่เพื่อนนี่ไม่ว่าแต่และมื้อนี่น้องอยู่พาน้องกินข้าวกับยังกะกินตัวจะแก่บางมื้อกะแม่เห็ดของกินเอาไว้ให้เลี้ยงในเบกอกเป็นเบี้ยหวานชานเนาะพี่น้องเอ้ย พ่อแม่นี่ไปทุกมือบ่หรือว่ามือมีอบบมือก็บไปบางมือก็ไปเป็นบางมือมือมีงานได้ไปเนาะโดยมือบอ่มีงานแต่บ่ได้ไปโดยถ้าว่าเพิ่นบ่ได้ไปแล้วปกตินี่เพิ่นเฮ็ดหยังนอ้อนล่ะเนาะก็อยู่เฮือนอยู่เฮือนอยู่นลำลูกนลำเต้านี่เนาะโดยบางเดี๋ยวจะมากกเก็บผักขายเก็บผักขายผักยังอไงนะผักนางตูนีบออ่บ่ผักมักบัว ผักมับวกในผักนางตูน้ำแกงใช้เห็ดบดหอมไม่ห้อยพ่อแน่นอ๊อฟผักนางตูนี่พี่น้องเว้ยนี่คือตวจของคนเต็มดักนืทีเดินนี่กว้างไปจนฮอดอันแถวจะปลูกผักนางตูคุณพ่อน้องกิ่งฮอตใช่จ้ะฮอตตะขาบอ้วนอีบอ้อลากอีบอ้อฮอตบ่อนทางขังผากรถตีบอ้อดะี แถวทางนีแถวอันอนี่โอ้แมนแล้วนี่นะแถวทางนี่แหละตวันจะเป็นซอยเป็นทางตาตาผ่าเนาะอ๋อสมบูรณ์ไงตูบนะแถวอันเดินไผ่จะปลูกกันจะปลูกตูกอยู่นะดินไผ่น่ะดินตูซตูบดินตูบตูบค้ำตูเลนบ่คือว่าดินไผ่คือว่าได้ปุ๋ยต่อกระบอกหันใจปัญหาลืมเลย ตอนนั้นน่ะเนาะตูเล่นตูบีเนาะคนละตอนละตอน đấy อ่าฮักคนซื้อให้ของตูแอนอีกตัวนึงของตูแอนยังหาประกาศอยู่เดี๋ยวนี้ฮะของตูแอนนี่ป่าวเนี่ได้อยู่ประมาณหาหกเจ็ดเฮกตาร์วิ่ใยังชื่อเลยคอยคิได้คนน่ะสามบแอนี่มาอยู่ว่กใบแอนวอกใกลซื้อเป็นหน้าได้บวหมอนะแนวะโอ้หมอนะหมอนะแอนคำว่าซื้อหน้าเฮดกะมีจะหายเมียไปเฮดแรก ไปชมเมียกะบรอดมอนทะุดเห็ดเมียไหวกะมาโลดยันเห็ดเมียลำบากยันเห็นเมียลำบาก่อยากเห็นเมียลำบากแมนบรอดมอนลดเด้คขนว่าคือเปล่าก็ไพ่นี่เห็ดเมียลำบากนี่บ่ได้รถให้กับรถผลเนเพิ่ฮ็ดเชือบต่ออันมือได้น้องพอลิลงมือกับบุคคลที่สองช่างดินช่างดอนของชายนี่กับ มาชงหางมานี่รบ่านี่ฮะเอาอนามาวงกบมาใส่กับกระชิะก่อนเลยโอ้แสดงว่าจะเ,เกกริ่มเปลี่ยนมัมาใกล้หนิเนาะอันนี้เนาะผมไปสั่งดินมาเลยหลังจากนั้นผมไปสั่งกลมมาสัาง่งโบกมาอีกกส,สัองกบมากถ้าเห็ดเลยเนาะโดยพอเจ้าเห็ดเองเมื่อเรือว่าจ้างช<า><า>่างจ้างจ้างช่างอีกโอ้ตุธรรมดา,ากผันมองทางไปได้ทั้งหนี่ เพื่อนแปดคนเพื่อนกันแท้ๆน่แนเลยนี่กำลังปูป่าน้องกินเนาะพี่น้องเอยกินชุทีบกินกันเพื่อนกันแท้ๆมันบ่นเอามโดยดีหมูหักหมูแข้งเนาะไปโรงบลเยอตกลับไปน้ำกันขีรถไปน้ำกันแน่ตอนแม่นเทือไปเทือบัไปแน่เนาะน้องละน้องกินก็มีรถบ่บ่มีมีแต่ซื้อให้เอื้อยกะพรไปเห็ดซาเล็ก มีแต่ซาเล้งเนาะใส่ขี้น้ำโม่เนาะขี้น้ำนองปูป,าปาลาตอนนั้นเนาะเคยย่างไปก็เคยบ่ย่างไปกะย่าง,งทุกมือเดี๋ยวนี้ค่ะย่างทุกมือเดี๋ยวนี้ฮะตอนนี้ก็ย่างน้องปูปาลารถที่เคยขี่ได้ใช่มันเพบ่บ่หรือว่าใดๆเกิดคือว่ากระเจีย๊ยสียกระเจี๊ยเฮียหาบบเห็นอ้าวไหนจะได้ขี่ฉบับนี้เห็นปัญหาเป็นรถวานนี่เนาะทางช่องของมาตาดิกระเจี๊ยเฮียบ่หนอน้ ใจเหียบล็อกคอไว้หาบริจับ่หูดิเพิ่นบ่ได้นน่นว่เพินคือว่าขายตู้เย็นเมนมอกเมเพินขายเข้ากับบหูคือกพราะว่เบอันั้นนี่แบบแบบน้องปเด็นน้ำกันเพิู่้จักนะเราบได้ถามเรืองละนาอบโได้ถามราว่าเรื่อง ครสามเดินออกไปของเราถึงคู่กับว่าวเนาน้อฮะน้องเงีน้องเนิงผูมาดินน้ำมาดินน้ำเจ้าตลอดบอใช่น้องนิงม,นมาตลอดอมาแต่เมื่อนี้บอถือมาทือถื่ือเ่อนเอาไก่บอโมดิกาเดิเราบ่นบ่นอ่ะไกล,ล้ขึ้นน้องหน่อยนิบอ โอเคให้อกับอดว่วาใดนี่อนดสุดเลยเพื่อนหะเุดแรเอรุตอดป่าเพือนเราก็มีกันบอมีให้เห็นหาเพื่อนเราหนะลับปลูกเองเราบอได้ปลูกเองแล้วขตน้อง เงินหลังบ้ากไงพี่น้องเอ้ยผู้สิบคูณสิบห้าแล้วก็เพิ่นสิขันห้องเอี้ยนี่เนาะจากห้องเพิ่นว่านี่เพิ่นบอทบอจะฟังบอกคันห้าห้องหนึ่งสองสามสี่ห้าขันหา้นหาห้อง 1, 2, 3, 4, ห้องภาห้องมั่นบ่านี่โอ้ ม,าามีอย่างที่ถามน้องพอดีว่าบอนเอ็นอ้าวกระส่นกับิไฮเอ็นบอนเอ็นเพิ่มาถามต่อเนาะ<ม>พี่น้องเลยเนาะทางาเงิน<ป>บ่าวไฟกัสีรีวิวเนาะหม่งที่เพิ่นพักคันแนะพักสัวข้า,ขาวพี่น้องเลยเนาะให้พ่อแม่พี่น้องเอ็กซีได้เบิงว่าเพื่อนนอนเพื่อนอยู่ร้วกันหกคนนี่เนาะมีพ่อแม่แลวก็น้องกิงแล้วก็น้องอีกว่าเพิ่นส <c oughs> ีนอนนี่ สเิเปิดกันบ่อไปเบิ่งมือช่วพร้อมกันพี่น้องเลยอันนี้แหละพี่น้องเลยที่น้องกิงว่ามองที่เพิ่นนอนเนาะหรือว่าเพิ่นพักโจวกข้าวหน,น่อยบย่อยไงสีประมาณนี้อยู่ร่มกันกับมีพ่อแม่แล้วกะ็น้องอีกสามคนสี่ทางันน้องกิงรวมเป็นหกคนทางพ่อทางแม่เหนาะส่วนน้องมีเพิ่นกับไปเห็ดเวียกเห็ดงานอยู่ในเมืองบอ่ได้ออกมานอนนะ้ำ สินอนเบิดกันอยู่บ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเลยนี่ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเลยผักสวนควรัวมีหัวกี่ไข่พักนางตู้แตหลาย่า,ยยางเนาะ,ะมีหอดไก่พูดี่ไก่แม่พักนี่พี่น้องเลย ประมาณนี่แหละพี่น้องเนาะกวงหมูห้อมก็ดิมึอนี่กับน,น้องเพื่อนพักวันเสาร์วันอานทิตย์บ่ได้ไปห้องหำหม,มูเยนมีหมูเพื่อนมาดิน้ำได้ี่ฮะมีหมูเพื่อนมาดิน้ำไปแต่ม่วลยี่รอกบัวไป,ปนต่ย่านป่าได่ร้ออรอย่นี้สบายดีเดอ้อน้องล่ะโด,ดน้องเนิงเป็นหมูกับน้องกิง่งเขาโมเยนห้องเดียวกันร้านมอเจ้ามอชอง เมื่อก,ก่อนคือว่าโบคอยเห็นมาลิดน้ากันร้าน,นเห็ดเหี่ยงซอยเปบ้านเจ้าอยู่ไก่บ่อ,อยู่อยู่ออกมาอยู่น้ำหนีโดนะดะเบ้อหรือวันใดๆสียเขาปีสีเขาปีหนึ่งแล้วเมื่อก,ก่อนอยู่ช้ฉานองหละ่ะเมื่อก,ก่อนนะนะอยู่กระท่อมแบบนี้แหลอยู่กระท่อมแบบนี้แต่ก่อนแต่ออก่อนเจ้าสิมายอยู่พี่เดค่ะอยู่อยู่ช้แต่ประก่อน อยู่หลักสิบเอเ็ดเฮ็ดจังได้จังได้มาอยู่พี่บ่านนี้นนด้วยหายคนซอยตอนนี้ได้เพื่อนหลังใหญ่เป็นของตัวเองแล้วเนาะโดยีใจน้ำเด,อด,ด้อโดยพี่น้องน้องมิงเนาะเป็นมาดินน้ำน้องกิ้งว่าสั้นพี่น้องเลยมือได้ไปโรงเรียนเข่าอยู่คนสีน่หมีบอกินเข่ากินนำ้ำกับย่างเจ้าวมันนี่ฮะ แกงหมากบวบแกงหมากบวบโบ<ด>แม่มากินน้ำนองกิง่งบดนี่ฮะบ่าม่เห็ดกินเมย์หทยแม่์นไปเวียกน้นองนี่เป็นคนสวรรดเขตเลยบอหรือว่าโอพยพมาแต่บ้านอื่นเมื่อก่อนมาอยู่รักสิบเอ็ดน,นี่สวัสดเขตเลยสวรรดเขตเลยเนาะพอแม่ย่งอยูอย่ที่น่องหละพอร้านเสียแล้วได้สี่ห้าปีแล้วยังแต่แม่มีพี่น้องจากคนอยู่ เบิดในเฮือนฮะอันนี้ล้วก็บลจื้อบลจื้อหลายพุน่นเนาะโดยโ <c ười> ดยโ okay อเคเนาะกระสีพอประมาณนี้แหละพี่น้องเลยสชีนอนเบิดกันบ่พี่น้องนี่ฮะบัดน,นอนนี่สชีบเนี่ยงอย่กันเพราะโทษเราะน้องกิง้งฮะโอ้อยอขันมาเบิดทุกคนนี่เจ็ดคนบ่สแปดคนเนาะ น้องมีเด้ด่ยโบเดมาบรนบ,บอกต้องมีกับโบเดมาพี่น้องเอ้จกยามไหนเนาะจึงใช่เลี้วเพื่อนนี่ยเพื่อนหลังใหญ่กันยังบ่ทันแล้วเถื่อพี่น้องเอ้ยเนาะกับเห็ดสำงบประมาณมาสำหรับเพื่อนการเฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้เนาะกระทางอันตัวชิ์เพื่อนกัน,น,กน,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 กนจนกว่าจะแล้วเสร็จสมบูรณ์ผู้เล่หรือว่ามีเอฟซีทางไหนเนาะใจบุญอยากกันสมทบ ทุนกะซอยกันเข้ามาเพื่อนกะคือสีบวัวอย่างที่เนาะผมเองพี่น้องเอฟซอยกันคนละเล็กคนลหน่อยกะคือสีแล้วง่ายฮะนะพี่พลาดไปกันใดก็ต้องขอโทษขออาภัยเด้อเนาะเอฟซีทุกท่านที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วก็มาติดตามเนาะให้กำลังใจตั้งแต่ต้นตลอดมาพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้กัสีพอประมาณนี้เนาะทางบา่าวก็ไปกัสจขอโทษโจคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะก็ขอให้เอฟซีเบอร์สุขสุขคนที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะ ตรงมีแต่สุขภาพเข็มแข็งความเจ็บจะได้ความไขย่ยามีปราธนาสิ่งใดก็ขให้ได้สิ่งนั่นพี่น้องเอ๋ยนะ้องไว้พอกันไหมในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอก่าวเข้ามาสบายดีสวัสดีสสดพี่น้องเอ๋ย